いやさない。
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซุปเปอร์สตาร์กีกี้ครับเราอยู่กันในคอนเทนต์เกม One Punch Man The Strongest ในคลิปนี้ครับเราอยู่ใน ไอ ดี ของตุ้มเตี้ยมนะครับหรือว่า เอ็ม ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยห้านะ เอ็ม จะบอกว่าอยากจะให้พี่กี้น่ะสุ่มตั๋วให้หน่อยแล้วกันนะฮะดูคลิปล่าสุดนะครับคลิปที่สุ่มตั๋วของ อาร์ เอ็น โอ ที วี เนี่ยน้องในกลุ่มนะครับน้องใน YouTube เนี่ยเละเป็นโจ๊กนะเละเป็นขี้นะตุ้มเตี้ยมบอกว่าเฮ้ยพี่กี้ดวงไม่น่าจะแย่ขนาดนั้นนะผมขอแก้ตัวนะโอ้โห มีตั๋วแดงเจ็ดสิบใบตั๋วเหลืองห้าสิบหกใบนะครับให้เราสุ่มเฮ้ยแอบแอบสุ่มตั๋วดำดีไหม นะเอาราชาทะเลเพิ่มเติมดีไหมตั๋วดำมีหนึ่งร้อยห้าสิบหกใบนะไม่เอาเหลือโดนตัดพี่ตัดน้องนะ <laughs> ถ้าอยากเข้ามาร่วมแจมกับพี่ครับร่วมเล่นเกมกับพี่ไปด้วยกันแล้วก็แชทไปด้วยกันเนี่ย add เฟซบุ๊กคนนี้มาได้ทักเฟซเข้ามาบอกว่าอยากเข้ากลุ่มของกีกี้เอาละครับเพื่อเฉลิมฉลองการไปเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยสามสิบเอ็ดก็จะมาตุ่มสัวสุ่มตั๋วไม่ใช่ตุ่มตั๋วนะสุ่มตั๋วให้ดูเลยนะครับว่าเรามีตั๋วเนี่ยร้อยสามสิบใบนะร้อยยี่สิบหกใบโดยประมาณนะครับระหว่างตั๋วแดงกับตั๋วเหลืองเนี่ยเราจะได้ตัว เอส เอส อาร์ กี่ตัวถือเป็นวิทยาทานครับสำหรับใครที่กำลังจะไปสุ่มหา ไอ ดี เล่นในเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยสามสิบเอ็ดที่จะเปิดในเสาร์นี้เรามาเริ่มกันก่อนเลยที่ตั๋วเหลืองแล้วกันนะประเดิมนึกว่าประเดิมนะขอบคุณต้มเตี้ยมและเอ็มนะครับที่ให้พี่ได้แก้ตัวเปิดสุ่ม ไอ ดี ให้คนอื่นอีกครั้งบอกเลยเกลือมาพี่ไม่มีเสียใจเพราะนี่มัน ไอ ดี คนอื่นน้องชายพี่นะครับครั้งแรกมาก็โหลดโหลดแล้วไงต่อครับโหลดเท่านั้น บางคนบอกว่ามีมีการขึ้นโหลดเนี่ยคือเราจะได้ตัวดีนะเรียบร้อยอืม เอาใหม่ ครั้งที่สองของตั๋วเหลืองครับไซตามะกระโดดขึ้นฟ้าแล้วต่อยอุกกาบาตเกิดเป็นประกายแสงสีม่วงอย่างเดียวเหรอสีม่วงสองตัวไปดิเว้ยได้แท่งท็อปมามังสวิรัตแต่น่าจะมีไปแล้วนะครับไปเริ่มกัน ครั้งที่สามเอ็มเปิดเพลงดังปะเนี่ย แต่พี่ขอไปเซตเสียงแป๊บนึงนะครับตั้งค่าเสียงนั่นไงดนตรีดังไม่เอาดนตรีเลย เอาดนตรีออกให้หมด นะฮะต่อต่อต่อเปิดครั้งที่สามเมื่อกี้เป็นสูตรนะครับออกไปหน้าจอแรกก่อนแล้วกดใหม่ครั้งนี้ เอส เอส อาร์ มาแน่นอนเพราะดวงพี่มันดี ดวงพี่ไม่เกลือใครมาคอมเมนต์บอกว่าพี่ราชาเกลือตีปากบอกเลย ตีปากนะครับราชากงราชาเกลือเนี่ย มาแล้ว เอส เอส อาร์ ต้องมาเพราะเมื่อกี้เราใช้สูตรเรียบร้อยนิ่งกิ๊บ ยังเหงาฮะ เอ็มบอกโอ้โหอุตส่าห์ดองตั๋วไว้นานแรมปีกีกี้มาถลุงสะเละเกลือราบคาบมันต้องออกสักตัวว่ะ ฮะ เอส เอส อาร์ มันต้องออกสักตัว ตัวเยอะขนาดนี้มันต้องมีแล้วครับ มาแล้วฮะ มามามาโอ้โห ออก เอส อาร์ หลินหลิน ฮะ ตั๋วเหลืองอีกทีนึงไป ตั๋วเหลืองอีกทีนึง ไปแล้วครับ อุกกาบาตวิ่งมาไซตามะกระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ต่อยใบที่ห้าสิบของตั๋วเหลือง ออก เอส เอส อาร์ หน่อยไม่มี <laughs> อืม นี่แก้ตัวแล้วนะ มันยังไม่มาอีก ดวงไม่รู้เป็นอะไร ดวงเละเทะลาบคลาบ ตัวเหลืองหมดไปแล้ว อืม ตั๋วแดง ไม่มีตั๋วม่วงด้วยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเอ็มจะให้พี่สุ่มตั๋วม่วงไหม นะ เอ็มให้สุ่มตั๋วม่วงไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ แต่เอาตั๋วแดงก่อนแล้วกัน ตั๋วแดงเจ็ดสิบใบ ไปดูกันว่า เอส เอส อาร์ กี่ใบ เฮ้ย พี่ไม่ได้เกลือขนาดนั้นหรอกน้อง ไอ้ที่ ไอ เอ็น โอ ที วี เนี่ย เพราะมันดวงเขาเอง ไม่เกี่ยวกับพี่นะฮะ ได้ภูริเนี่ย ครั้งนี้ไม่มีภูริออกแน่นอนครับ แล้วก็มาแล้วครับ วันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข่นฆ่าโกเคสึร่างแรกครับ หนึ่ง เอส เอส อาร์ ถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่อย่าง ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในตัวนี้ได้ใช้นะ เป็นตัวแบกทีมได้นะครับ แต่สำหรับเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยห้า มันเก่าไปแล้วนะพี่และแกเล่นมีอัศวินกับเคลื่อน มีราชาทะเลกันไปหมดแล้วนะครับ ออกชุดแรกเลย ดวงดีนะพี่เห็นป่ะ บอกแล้วเป็นคนที่ดวงดีนะครับ ทำบุญมาเยอะก็เงี้ยน้องชาย ตั๋วแดงชุดที่สองครับ ใบที่ยี่สิบของตั๋วแดง ก็ต่อยมาเลยครับ อุกกาบาตแตกกระจายกันเป็นยุง แล้วก็ชื่ออะไรไว้เนี่ย ไอ้แทงท็อปน้อยนะฮะ เฮฟวี่แทงนะฮะ เฮฟวี่แทงมาฉากเดียว ต่อยกาโร่ ต่อยพื้นมือแขนหัก ตั๋วแดงรอบที่สามต่อยขึ้นฟ้า สปินมัสแตง แล้วก็ได้แค่ตัวเดียวเหรอ ได้หนวดสปริงตัวเดียวครับ นะฮะ ไม่มี เอส เอส อาร์ เพิ่มเติม ชุดที่สี่ของตั๋วแดง ลุยเลยครับ ไซตามะ บอกว่าขอประกายแสงสีทองหน่อยแล้ว สีทองออกมา สีทองจะไม่มีให้พี่ให้ชื่นใจแล้ว <laughs> จีนอต อุ้ย ขอตัวดีหน่อย นะฮะ ชุดที่ ห้าใช่ไหม ชุดที่ห้าเนาะ ชุดที่ห้าของตั๋วแดงครับ ออกมา เอส เอส อาร์ หน่อย Heavy Tank เฮ้ย ได้ตัวเดียวเองอะ ได้ เอส เอส อาร์ เป็นโกเคสึตัวเดียวครับ ต่อไปเป็นชุดที่หก ใส่ตามะกระโดดต่อยขึ้นฟ้าครับ โดโชว์ความเกลือให้เขาดูอีกแล้วกิกี้ โอ้ภูริไม่เอานะ นะภูริไม่เอา ตัว เอส อาร์ ก็ไม่เอาได้ไหม ชุดสุดท้ายครับ ชุดสุดท้ายมาดูกันว่าจะได้อะไร เฮ้ย ตั๋วเป็นร้อยกว่าใบอ่ะ มันออก เอส เอส อาร์ ใบเดียวเหรอ ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยถือว่าเกลือไปแล้วเนี่ย เกลือจัด โอ้ไม่มาแล้วมั้งอย่างเงี้ย โอ้ไม่มาแล้ว ออกขนาดนี้ เรียบร้อย ตั๋วร้อยยี่สิบใบครับ ร้อยยี่สิบใบที่เราสุ่มรวมตั๋วแดงและตั๋วเหลืองออก เอส เอส อาร์ ตัวเดียวคือโกเคสึนะเดี๋ยวพี่ทักถามเอ็มก่อน ตั๋วม่วง เปิดได้ไหมถามถามเจ้าของเลยฮะ เปิดได้ไหม อ่ะ รอเจ้าของตอบแต่ว่าขึ้นไม่ออนแปดนาทีจะตอบพี่เมื่อไหร่เนี่ย อ่าแล้วเปิดเลยทำคลิปไปเลยโอเคตัวแดตัวดำล่ะ ตัวดำล่ะ ตัวดำล่ะ <laughs> อย่าเปิดตัวดำพอ <laughs> หนึ่ง <laughs> อย่าเปิดตัวดำพอไม่เปิดแล้วเป็นโดนตัดพี่ตัดน้องมาไหนๆเจ้าของ ไอ ดี ครับต้วมเตี้ยมหรือว่า เอ็ม แห่งเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยห้าอนุมัติแล้วนะบอกเก็บไปเอา tank top part สองตัวดีนะ tank top part สองอ่ะเอาจะเอาตัวดำอีกแล้วกิกี้ตัวเหลืองตัวเหลืองอยู่ไหนไอ้ตัว ตัวม่วงอยู่ไหน แหมเห็นตัวดำแล้วมันเย้ายวนใจครับตัวตัวม่วงนะครับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ใครรี ไอ ดี เนี่ยพอเข้ากิวอะไรแล้วเราจะมีตัวม่วงอยู่สองอันก็ไว้ลุ้นตัวละครดีๆครับเนี่ยมีหลายตัวให้เลือกเลยบางคนก็ชอบเป็นทัตสึมากิบางคนก็ชอบเป็นเกวินใจเกเรนะลองเลือกกันดูนะวัคซีนแมนก็เล่นได้แต่พี่ทัตสึมากิอยู่แล้วครับขอลองเชิงหน่อยแล้วกันว่าห้าสามหนึ่งที่จะเปิดเสาร์นี้จะได้ทัตสึมากิไหมขอมาลองที่เซิร์ฟเวอร์นี้ครับสิบใบตึงๆกดสิบใบตึงๆขอให้ออกฮะ ออกมาเลยเป็นทัตสึมากิซะทัตสึมากิจ๋าออกมาทัตสึมา <laughs> ออกเถอะ ออกเถอะโอ้ยสิบใบตัวม่วง ไปเรียบร้อย นะ ไปหวันเขาเรียกว่าไปหวันมาแล้วกดอีกทีละอันทีละใบทัตสึมากิเพิ่ม rate ขนาดนี้แล้วจะไปออกตัวอื่นไม่ได้นะนะงอนนะครับ กลัวจังเลยอ่ะกลัวห้าสามหนึ่งไม่ได้ทัตสึมากิหมูเมงมาอีกแล้ว ตามมาหลอกหลอนพี่ถึงเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยห้าหมูเมงไรเดอร์ แกมาอยู่อะไรในตั๋วม่วงเนี่ย อ่าเปิดกันต่อครับใบที่สิบสองของตั๋วม่วง ป๋าไปโบ๊ะได้อะไรเนี่ยด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งมาแล้วนักมายากล มาได้อะไรตอนนี้อีกสองใบไปต่อกันเลย เอาละครับไซตามะบอกว่าขอต่อยโดนหน้าทัตสึมากิออกมาเป็นไอเลช <laughs> กลุ่มฟูบุกิเนี่ยไม่รู้จะแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาใบสุดท้ายครับ ตั๋วม่วงใบสุดท้ายในสิบสี่ใบ ขอให้ได้ทัตสึมาไก่ร่างสองเรียบร้อย แทงท็อปแบ็คโฮ ในขนาดสิบสี่ใบสุ่มยังไม่ได้เลยเฮ้ย และสองใบในตอนเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่มันจะได้หรอวะ <laughs> ดวงพี่เป็นไงครับนะผลประกอบการทั้งหมดตั๋วแดงเจ็ดสิบใบ ตั๋วเหลืองห้าสิบใบตั๋วม่วงสิบสี่ใบครับได้ เอส เอส อาร์ เป็นโกเคสึตัวเดียวฮะ มันไหวไหมเนี่ยทีมอะ ฮะ แล้วขอไปกระทืบคนหน่อยไหนๆก็มาเซิร์ฟเวอร์นี้ นะขอไปกระทืบคนหน่อยเกรวินใจเกเรใส่แทนโกปะ ใส่แทนโซนิกดีกว่า เออขอไปกระทืบคนหน่อย บูทความไวตัวนี้อ่าบูทความไวไปที่ทะเล พลังเท่าไหร่พลังลบอยู่ที่สิบเจ็ดล้านนะกระทืบคนก่อนไปครับระบายอารมณ์ไปทืบกับพลังน้อยๆด้วย มีคนไทยอยู่เยอะนะ ไดมอนด์พีจียังอยู่อยู่เนี่ยวินเอ้าพี่วินก็อยู่ พี่วินยังเล่นอยู่นะครับแล้วก็มีราชาทะเลด้วยคนนี้เป็นสายฟรีนะครับเล่นตั้งแต่วันแรกเนี่ยอยู่กิลเทคโอเวอร์ไปอัดพี่วินกันหน่อยว่าเป็นยังไง นะมา ขอระบายอารมณ์หน่อยในเมื่อไม่ได้ไอดีขอลองครับแฟดประกายแสงของต้วมเตี้ยมฮะกิกี้เล่นนะได้เปิดก่อนคูณสามไปแล้วแล้วก็เป็นไล่โจมตีแฟดประกายแสงโคโนฮะนะแล้วก็บล็อกลูกไฟไป โอ้โหโดนระเบิดใส่ไล่เตะไปครับโดยเจ้าเกรวินเจเกเรแล้วก็แซ่ฟาดทลายภูเขาของโกเคสึติดโล่บูโล่บูบอมอย่างหนาแล้วเตะวายุสลาตันอิบราฮิโมวิชครับจู่โจมแบบบ้าคลั่งเอียสาน โดนไปล้านหนึ่งครับแล้วก็เอาของจริงไปกินครับยาสานายสิบล้านครับเรียบร้อยนอนไปเลย โอ้โหราชาทะเลต่อยกันเองนอนครับแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมอัศวินคลับเคลื่อนโดนไปหนึ่งล้านสองแสนแล้วก็ระเบิดครับจากพิษของราชาทะเลตายไประเบิดแรงมากนะ ราชาทะเลเป็นตัวที่ damage แรงมากนะฮะระเบิดแรงแต่ว่าเราสายฟรีเนี่ยไม่สามารถครอบครองมันได้น่าเสียดายนะครับร่วงลงไปเรียบร้อยนะครับอ๋อก่อนที่จากกันไปครับพูดถึงคนที่จะไปเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยสามสิบเอ็ดกันหน่อยแล้วกันอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันจะ return มาอีกสองเดือนครึ่งแต่เราจำเป็นต้องเก็บตั๋วดำนะฮะในวันที่ภายในวันอังคารที่เซิร์ฟเวอร์มันเปิด เซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยสามสิบเอ็ดเปิดเสาร์นี้ใช่ไหมภายในวันอังคารตั๋วดำอ่ะที่มีอยู่มันจะไปในรอบนี้เราต้องเก็บให้ได้อย่างน้อยยี่สิบตั๋วครับแล้วก็ในแต่ละรอบแต่ละครึ่งเดือนเราต้องเก็บตั๋วให้ได้ครบทุกใบมันถึงจะทันอัศวินขับเคลื่อน return ก็ฝากกันไว้นะว่าดันพลังอ่ะดันได้แต่อย่าลืมเก็บตั๋วดำรอบแรกเนี่ยให้ได้ยี่สิบใบเป็นอย่างต่ำนะนะครับเอาคลิปนี้เกลือไม่เกลือครับโกเคสึตัวเดียวนะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะร้อยกว่าใบเนี่ยส่วนแฟดที่เตานะต้มเตี้ยมหรือว่าเอ็มเรายังไม่ตัดพี่ตัดน้องกันใช่ไหมฮะมาทำการสุ่มให้มันเละขนาดนี้นะ <laughs> อยากให้กิกกี้ไปพังไอดีใครครับ <laughs> โอ้ยไม่ใช่ไปสุ่มตั๋วดำให้ใครเอ้ยสุ่มตั๋วแดงตั๋วอะไรก็ได้อะสุ่มให้ใครอะก็ทักมาบอกได้เลยนะครับยินดีสุ่มแล้วก็ทำคลิปให้นะครับอ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนครับเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยห้าไปส่องตัวเองแป๊บนึง ลากันไปด้วยการตีทีมตัวเองครับทีมเก่าดิฟดิฟซ่าทีมเก่าของตัวเองนะกีกี้เก่านั่นเองโอ้โหมีอัศวินขับเคลื่อนด้วยลากันไปด้วยภาพความงดงามตรงนี้ครับสวัสดีครับ ฮัลโหล ตัว ตัวอยู่ไหนแล้ว อืมเขาไม่โดนขังตัวละโดนขังกะ จ้ะ จะนอนแล้วเหรอ คิดถึงนะตัว จ้าหวัดดีจ้า ไปดูคลิปมา <laughs> ไปดูคลิปที่ทางศาสนาครับพระคุยกับเขาเรียกว่าอะไรคุยกับลูกวัดหรือไงไม่รู้ <laughs> มาลองเล่นนะฮะบางคนบอกกีกี้นี่หลุดจริงเกกี้จริงไม่ใช่นะครับ เนี่ยมาดูภาพต้มเตี้ยมตบทีมตัวเองแบบเงียบๆ <laughs> ลาไปก่อนจริงๆแล้วเจอกันเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับโดนระเบิดยับยุยี่เลยแฮะ ยี่สิบเก้าล้านใส่ไปก็โดนสวนมาเรียบร้อยครับหมดดง ลาแล้ว